แล้ววันนี้เช้าวันเสาร์ตื่นมาแบบชิวๆไม่ได้คิดอะไรเข้าเกมมาเท่านั้นแหละแทบหงายหลังไอ้เชี่ยแม่งไอ้โคจัดเซอร์ไพรส์เอาโดมินิกโซบอสไลเข้ามาตั้งแต่วันเสาร์ว่ะไอ้เชี่ยตอนแรกคิดว่าจะเข้ามาวันจันทร์แล้วที่สำคัญมาแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงแปลว่าวันจันทร์เก้าโมงอันเนี้ยโซบอสไลเปิดไม่ได้แล้วแล้วที่สำคัญมาดู skill โอ้โหโซบอสไลแม่งโคตรโหด skill ที่ให้มานะโคตรครบเครื่องบอกเลยตัวนี้ใครก็ต้องล่า double touch long range curler sole control แล้วก็ skill ยิงไกลครบเลย one touch pass two passing weighted passing อีกโอ้โห แล้วที่สำคัญนะ เดี๋ยวมาดู stat stat เนี่ยดูคร่าวๆนะจากเลเวลสามสิบหกอ่ะแม่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัว bug blitz curler เลยเพราะว่าค่า curl เนี่ยยังไม่ได้อัพ แปดสิบสอง Kicking Power แปดสิบสาม ถ้าดันดีๆเนี่ยแม่งขึ้น เก้าสิบเก้า ทั้งคู่เหมือนซอนนี่ไอ้เฮียนี่คือตัว bug blitz curler ตัวใหม่แน่นอนใครยังไม่ได้เปิดไปเปิดกูบึ้มก่อนเลยไม่สนใครมาไวหน่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเหลือไว้กูวันจันทร์บ้างดิไอ้เหี้ยวันจันทร์กูจะเอายาย่าตูเล่เนี่ยเฮ้ยอย่าตลกนะโคทีที่สองไม่น่าเกลียดมั้งป๊าฟเฮ้ยไอ้เหี้ยนี้โอ้สตีกูไหนละไอ้สัตว์เอ้ยพฤหัสพึ่งล่อหนักมาโคอย่าทะลึ่งบ้องให้มากนะขอร้องล่ะหาพ่อมึงไอ้เหี้ยโคเฮ้ยไม่ตลกเลยนะอันเนี้ยพูดจริงนะแพ็คห้าสิบตัวมึงจะให้กูเหมาเลยเหรอโอเคคิดว่าบิดามึงสิ้นไปไล่โคทะลึ่งบ้องกูจับจริงๆมันก็ไม่ควรมาถึงทีที่สี่นะไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวพาไปดู stat น้องชายมาแล้วเม็ด boost ที่ใส่อันแรกเลยนะ free kick taking ก่อนเลยไอ้เหี้ยกูกดโดนอะไรเนี่ยปาฟปาฟแล้วดูดิเยสซาโดค่าโค้งเก้าเก้า kicking power หนึ่งร้อยเดี๋ยวไปแต่งซิ่งดีๆก่อนน้องชายตอนนี้อันดับแรกไปล่ากันให้ไวก่อน